ภาพปัจจุบัน นิดศันสนีย์ วัย เจ็ดสิบเจ็ด ยังสวยไม่สร่าง ทิ้งตำนาน พจมาน สู่เจ้าของเสียง โนบิตะ ภาพปัจจุบัน นิดศันสนีย์ วัย เจ็ดสิบเจ็ด ยังสวยไม่สร่างน้อยคนจะรู้เคยเป็นนางเอกดัง โลดแล่นอยู่ในวงการพากย์เสียงมากว่า สามสิบ ปี และให้เสียงตัวละครมากกว่า หกสิบ ตัวเลยทีเดียว รวมถึงเป็นเจ้าของเสียงพากย์ไทยของโนบิตะ ตัวละครระดับตำนานจากเรื่อง โดราเอมอน ด้วยสำหรับป้านิดศันสนีย์วัฒนานุกูล หญิงแกร่งมากความสามารถของวงการบันเทิงไทย ศันสนีย์วัฒนานุกูล สกุลเดิม สมานวรวงศ์ เกิด สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ชื่อเล่น นิดเป็นนักพากย์ และนักแสดงหญิงชาวไทยได้รับฉายา นางเอกเขี้ยวเสน่ห์ เธอได้รับรางวัลพระราชทาน พระสุรสวดีครั้งที่ สิบสี่ ประจำปีปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สาขาภาคหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่อง นางอาย สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ สุพรรณหงส์ครั้งที่ สิบเก้า สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่อง ความจำสั้นแต่รักฉันยาว สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และรางวัลโทรทัศน์ทองคำ สาขาผู้พากย์ดีเด่นจากเรื่อง เซเลอร์มูนคริสตัล สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศันสนีย์ เข้าเป็นนักแสดงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก มีผลงานภาพยนตร์และละครจำนวนหนึ่ง อาทิบ้านทรายทอง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รับบท พจมานสว่างวงศ์ อังสุมาลิน และความจำสั้นแต่รักฉันยาว สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รับบท สมพิษ หลังจากนั้นเธอผันตัวเข้าสู่การเป็นนักพากย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีงานพากย์หลากหลายทั้งภาพยนตร์ ซีรีส์ มีชื่อเสียงจากการพากย์ตัวละครชั้นนำเช่น โนบิโนบิตะ จากเรื่อง โดราเอมอน โนริมากิอาราเล่ จากเรื่อง ด็อกเตอร์ สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ คิโนมิยะทาคาโอะ จากเรื่อง เบเบลด ศึกลูกข่างสถานฟ้า และคิโนโมโตะซากุระ จากเรื่อง ซากุระมือปราบไพ่ทาโร่ เป็นต้น ศันสนีย์ได้กลับมาแสดงภาพยนตร์อีกครั้งเมื่อปีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และปีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รับบทเป็นสมพิษ จากภาพยนตร์เรื่อง ความจำสั้นแต่รักฉันยาว ได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม สาม รางวัลจาก สาม สถาบัน จากนั้น ศันสนีย์จึงมีงานการแสดงเรื่อยๆต่อมา ศันสนีย์สมรสกับชูชาติวัฒนานุกูล มีบุตรด้วยกันทั้งหมด สอง คนเป็นชายและหญิง ซึ่งปัจจุบันนิดศันสนีย์มีอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ยังดูแลตัวเองดีมาก ยังดูแข็งแรงและยังดูสวย ไม่สร่างสมวัยอีกด้วย